สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับโมเมนต์นะครับช่วงบ่ายวันนี้บอสบอยซอแอนเดินทางไปหาน้องพลอยน้องเพชรนะครับอยู่ที่ ซัมสูงซัมสูงเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าคืนนี้นะครับ ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทั้งซอแอนมีงานอยู่ที่งานงิ้วอำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นขอนแก่น ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย ในค่ำคืนนี้นะครับดังนั้นแฟนคลับก็ใครที่เดินทางไปไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะซื้อกลุ่มปิดได้หรือว่าใครที่จะไปดูหน้างานนะครับก็สามารถเดินทางไปให้กำลังใจบอสบอยซอแอนนะครับก็ต้องมารุ้นว่าจะมีน้องพลอยน้องเพชรหรือเปล่านะครับ
สาวบ้านห้วยเตย พ่อ
สวัสดีจ้าหรือยั
สวัสดีจ้าหรือยังจ้าโอ้ยเลิกสิลม
ง โอ้ย สวัสดีจ้าหรือยัง สวัสดีค่ะ
<laughs>
ทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะคะ
อ๋อ
รองเท้าอยู่ไหนรองเท้าหนูอยู่ไหนคะ
เอาอยู่ไหน
อยู่นี่เหรออ๋ออยู่นี่ก็มีปลาปลาถ้างั้นเข้าบ้านเลยเข้าบ้านก่อนมา
โอ้ สาวบ้านห้วยเตยคือม่อมแม่มเตย
โอ
มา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 
้
มามามา
หาพ่อหน่อย
กอดหน่อย
โอ้รองเท้า
มามา กอดกอดก่อน
กอดคอไป
จุ๊บแม่
อุ้ยคุณน่ะ
มามาน้องเฮ็ด
เห็นน้ำไม้
พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไร น้องออกัส ออกัสสวย
ตาก็สวยค่ะวะ
ออกัสคือตาสวยแท้
โอกาส
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน อ่ะจุ๊บก่อน
จุ๊บพ่อก่อน
จุ๊บก่อน
โอ้โห
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนอ่ะเอาไปหาแม่คนหนึ่ง
คิดถึงไหม คิดถึงไหม
คิดถึงไหม ย่าอยู่ใส่ ย่าอยู่ใส่ ย่าอยู่หุ่นโอ้ไป มามามา มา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  เขาทั้งที่วะ เขาทั้งที่วะ คนนี้ชื่ออะไรนี่ออกัสโอ้ออกัสพูดเดียวกัน
ปุ้งจีดิซื้อซื้อมาถ้าใส่ลูก งั้นอยู่อ่ะ
จับเอง
สวิตช์ไฟมันปิดไฟ ไม่อยู่เลย
มีอะไรกินเนี่ย ทำกับข้าวไว้รอไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะเอาโอ้เมื่อไหร่เมื่อไหร่โอ้ยเออ
เอ้ ย ลูกจ๋าไหวนี่ หืม
ใส่ละน้องเพชรดิ
มันไปเรียนน้ำเขาอยู่ปุ่น ลูกสาวไผ่
ไปเล่นน้ำอ้ายตัวบ่เคยเล่นน้ำอ้ายดิจ้า
ออกกัดแล้ว
คิดถึงไหม
จุบหรือยัง
สวัสดีค่ะ
น้องน้องไหนน้องน้องอยู่ไหน
เอามา
ไหน นี่น้องโอ้อันนี้น้อง อันนี้ปะนะ ไหนย่าอยู่ไหนย่า ย่าอยู่ไหน ย่า
เต็มปากเป่าหัวแบบโป้งอับนาย ไอ้ยังก่อน มาบัว เราการมาถอดรองเท้าก่อนลูก
เออ ไปใส่
เอ้ยคุณอ่ะ
ไปใส่ นอก ไปใส่ก่อน ไปใส่ ไปไปหมอลำบ่ ไปขึ้นเวทีไหม ไปทำอะไรไปฟ้อนบอก ฟ้อนยังไง ฟ้อนยังไง
ไหน
ฟ้อนฟ้อนให้ดูก่อนฟ้อนยังไง
เออ
ไปไปไปลำ
อยากไป
เอามา
ไปล้ำบ่จ้า
ลำแบบไหน
ล้ำเหรอล้ำแบบไหน
ที่ฟ้อนแบบไหน
ฟ้อนแบบไหนฟ้อนอ่ะ
บัวน้องบัวเขาไม่อยู่
ฟ้อนแบบไหน สาวหนามาก นะ
ดังขึ้นหมีเถอะ ดังขึ้นหมีเถอะ
พี่หนาอ้วนขึ้นวะนี่
โอ้เบิ่งเสือพอเปื้อนเหมือนเรา
โอ้โอ้ตีดำเสียพ่อเขา โอ้ โอ้โอ้ นัดกันบ่เนี่ย
จะสิไปใส่
ใครมาใครมา อันนี้ใครเนี่ย
แม่
ใครลูก ใครลูก ยายไม่ใช่ยายแม่ เออแม่แอน โอลิปอโอ้ชี้ใส่พ่อ เอานี่ใครเนี่ย แม่มาหลายแต่เรียกกันพยาบาลได้เลย แม่เราจะลงพยาบาลได้
มาเงี้ยนเดียวใดเลยหาเสียง
ไหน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 รู้จักยังไหนไหนอ่างยังง้อมาเนี่ยโอ้แม่แม่โอ้แม่หัก
ไม่ว่าง
กินไปนี่
กินแม่มาอยากกินเขา
ไปดูไปดูไปดู
กินข้าว
ไปดูก่อน
หาย่าก่อนมาเร็วๆมาดูย่าดิมามาเป่าให้ย่าหน่อย เจ้ากับจ้า โอ้ยมานายแมงวันเถอะเนาะแนวตีมีหนูไปใส่ล่ะ ฮะแนวตีเจ้าไปใส่
เอานี่เด็กกระลิ่นกับป่าเนี่ยเหนียวเหนียว ขอป่าเอาเอา
ให้แม่กินข้าวแม่ลูกแม่กินข้าวแม่
เอา ความคิดถึงหมอ
เป็นภาพบรรยากาศโมเมนต์ความน่ารักนะครับบอสบอยซอแอนก็มาที่บ้านห้วยเตยที่ซำสูงก่อนที่จะเดินทางงานนี้นะครับคืนนี้อยู่ที่กระนวน ค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจบอสบอยซอแอนนะครับแฟนคลับหลังจากที่เห็นโมเมนต์ความน่ารักของพ่อแม่ลูกแล้วก็อมยิ้มมีความสุขแอดมินเชื่อว่าทุกคนดูแล้วยิ้มอย่างแน่นอนนะครับ